ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับกับช่อง PK นั้นเพื่อน วันนี้ผมก็มาอยู่ในตัวเกมใหม่ของค่าย PG สล็อตนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ทุน300นะครับจะเป็นยังไงนั้นเพื่อน เกมนี้นะครับเบ็ดขั้นต่ำอยู่ที่1บาทนะครับสูงสุดอยู่ที่400บาทเลยนะครับมา เดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองเล่นดูนะครับว่าจะเป็นยังไงอันนี้ก็จะเป็นอัตราการจ่ายของเขานะเพื่อนมีประมาณนี้ครับผม วันนี้ไปเร็วนิดนึงนะเพื่อนเกมนี้สามารถซื้อฟรีสปินได้ด้วยนะครับผม มา เดี๋ยววันนี้ก็จะมาซื้อเลยแล้วกันครับผม300บาทมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมมา ได้กี่ free spin ครับเนี่ย บวกไปครับผม10 free spin แล้วก็คูณ2ครับผมไปเรื่อยๆครับผมมายังไง จะเกลือหรือเปล่านะครับผม โอเคได้อยู่ครับผม มา โอ้โห2บาทเพื่อนเอาดิ มารอบนี้2บาทอีกแล้วครับผมวายมาอยู่นะยังไงไหลหรือเปล่าครับผม คูณไปได้25บาทครับผม โอเคเดี๋ยวจบเท่าไหร่ครับผม32บาทนั้นเพื่อน ยังไงอู้สวยครับผมคูณ9ไป59บาทครับผม มายังไงไหลหรือเปล่าเพื่อนโอเคสวย35บาทครับผมมาอีกแล้วเพื่อน เรื่อยๆครับผม บิ๊กวินไปครับผม จะได้ทุนคืนหรือเปล่านะครับซื้อไป300บาทเลยนะเพื่อน มายังไง ตอนนี้ก็คูณ13อยู่นะครับเพื่อนๆ โอเค ยังไงครับผม ก็มาดิครับน้องๆ41บาทครับผมมีไหลต่อหรือเปล่านะครับมาดูกัน ยังไงได้อยู่ครับผมคูณ15ไป111บาทครับผม จัดไป จัดไปครับผมมายังไง81บาทบวกมาอีกครับผม ไหลอีกหรือเปล่าครับผม มายาวๆครับผมยาวๆไปดิ45บาทนั้นเพื่อน คูณ21ยังไงโอ้โหโคตรเสียดายครับผมบิ๊กวินไปครับผม ตอนนี้ได้กำไรมาแล้ว107บาทเพื่อนโอ้ยได้เฉยนะครับที่แรกคิดว่าจะเกลือนะครับเกมนี้ ไม่กล้าวินไปครับผม 279 บาทนะเพื่อนมา เลข4หมุนสุดท้ายนะครับ ขอกำไรอีกสัก100ก็พอนะเพื่อน วันนี้ไม่เอาอะไรเยอะมากมายครับผม โอเค ยังไงต่อครับผม หมุนสุดท้ายครับผมได้หรือเปล่าเพื่อนโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู รางวัลรวมครับได้เท่าไหร่นะครับรอบนี้407 บาทนะเพื่อนก็ถือว่าได้กำไรมา100 บาทอยู่นะเพื่อนมา เดี๋ยวเราปั่นต่ออีกแล้วกันครับผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับผมค่อยซื้อแล้วกันนะครับผม โอเค80 สตังค์ รอบนี้ยังไง โอเครอบนี้3 บาทอยู่นะครับผม โอ้โหหมุนโคตรเร็วตาลายเลยเพื่อน ยังไงจะไหลอีกหรือเปล่านะครับมาดิรอบนี้ยังไงวายมาอีกครับผม โอ้ไม่ได้นะเพื่อนจบไปที่6 บาทแล้วกันครับผมโคตรสุดเลยวะเฮ้ย โอเคโอ้โหสวยเพื่อนมาดิ9 บาทเองครับผม โอเค4 บาทครับผมอ่ะทนไม่ไหวแล้วครับผมซื้อไปเลย300 บาทครับผม <coughs> มาดูรอบนี้จะแตกหรือเปล่านะเพื่อนโอ้ยไอว่ะเพื่อนขออภัยด้วยนะครับผม มายังไง11 หมุนนั่นเพื่อน รอบนี้จะได้กำไรหรือเปล่านะครับ มาไปยาวๆเลยครับผม ปึ๊บ ได้ free spin เพิ่มอีก1รอบครับผม เสียงก็เริ่มหายแล้วนะโอ้โห ไม่ไหวเลยจริงๆ มาดีน้องๆ3คูณไปครับผม สวยครับผม12 บาทรอบนี้ยังไง ขออีกหน่อยดิเพื่อน จัดมา จัดมาครับผม44 บาทครับผม มีไหลต่อหรือเปล่าโอเค18 บาทครับผมบวกมาอีก1 free spin นะครับผม อู้ยังไหลอีกครับผมโคตรสวยเลยครับผม มายาวๆนะครับ ดอกนี้ยังไง312 บาทเพื่อนโอเค ได้อยู่นะครับผม big win ไปนั้นเพื่อน สวย ได้กำไรเรียบร้อยครับผม200 กว่าบาทฮะ <laughs> โคตรเฟี้ยวเลยว่ะ เลขตั้ง8หมุนได้อยู่นะเพื่อนน่าจะได้กำไรเพิ่มอีกสัก200-300อยู่นะครับผม 425 บาทครับผม super mega win นะเพื่อน อ่ะก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองเล่นเกมมันผมนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปหรือ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะเพื่อน มา จัดไปอีก7หมุนนะเพื่อน จะได้อีกหรือเปล่าตอนนี้คูณ15ไปแล้ว เงียบกริบ4หมุนสุดท้ายยังไง เงียบกริบเพื่อน ไม่เข้าเลย โอเค ก็ถือว่ายังมาอยู่นะครับได้3 บาทเองครับผม โคตรเฟี้ยวน้องๆ ดอกนี้ยังไงครับผม20 บาทเอง ไม่เป็นไรเราได้กำไรอยู่นะ ไหลมาอีกยังไง19คูณไปอุ้ย106 บาท106 บาทนะครับมา big win มาอีกครับผม126 บาทนะครับโอเคเลข1หมุนสุดท้ายนะครับมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ถ้าได้ก็ได้กำไรมาอีกเพิ่มมาอีก100 กว่าบาทนะครับผมว่าอุ้ยบวกมาอีก1 free spin โอเคยังมีลุ้นต่อครับผม ปึ๊บ ยังไง โอเคได้อยู่ครับผม21คูณไปอุ้ย54 บาท มา โอเค เคมาอยู่บวกมาอีก55 บาทครับผม มีไหลอีกหรือเปล่ารอบสุดท้ายยังไง โอเค big win มานะครับผม100 บาท109 บาทเพื่อน อ่ะก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูรางวัลรวมครับ14 free spin ได้มา667 บาทนะเพื่อนโอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็พอใจในกำไรแล้วนะครับใครที่ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม